สวัสดีทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนขับรถจากกรุงเทพลงไปเบตงนะครับ ซึ่งเราจะแวะทั้งหมด หก จังหวัด ไม่ว่าจะเป็นราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ภูเก็ต สงขลา และก็สุดท้ายเบตงนะครับ ด้วยระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนขับรถจากกรุงเทพลงไปเบตงด้วยระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ ตอนนี้พวกผมก็กำลังเตรียมของเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปราชบุรีนะครับ วันนี้เนี่ยพวกผมก็มีแผนว่าจะไปราชบุรีก่อนนะครับ ที่อุทยานหินเขางูนะครับ จะบอกว่าหินเขางูเนี่ยพวกผมไปตอนนั้นคือเป็นฤดูร้อนนะครับ เป็นช่วงมีนานะครับ ซึ่งช่วงนั้นอากาศจะร้อนนิดหน่อย แต่ว่าพวกผมก็คิดว่า เออไปแวะสักหน่อยก็ยังดีแบบไปดูวิวแต่วิวสวยมากทุกคน คือหินเขางูเนี่ยเหมาะแก่การมาช่วงเย็นนะครับ หรือเราจะไปปั่นเป็ดก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีมุมลับอยู่แต่ผมไม่ได้ไปวันนั้นนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาไม่มากในการอยู่ที่อุทยานหินเขางูนะครับตัดมาอีกวันหนึ่งพวกผมก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติสามร้อยยอดที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้กว่าจะถึงที่พักเนี่ยคือดึกมาก ซึ่งผมเองก็ลืมที่จะถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เอาเป็นว่ามาให้ดูบรรยากาศตอนเช้าว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้พวกผมก็กำลังจะเดินทางไปที่เขาแดงนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป อ่า ผา เอ้ย เขาแดง จุดที่เห็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ จุดที่เห็นวิวสามร้อยยอด เขาสามร้อยยอดทั้งหมด เราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าต้องเดินประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ก็เกือบครึ่งโลอยู่นะ น่าจะอยู่ข้างบนนั้นหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดินไปฝั่งนู้นเจอกันบ๊ายบาย
เตรียมตัวขึ้นเขา อากาศร้อนๆ เยี่ยมไปเลย และนี่ก็คือเส้นทางที่จะขึ้นไปเขาแดงนะครับ คือยอดเขาแดงคือเราสามารถดูวิว สามร้อยหกสิบ องศา แต่ระหว่างทางมันก็มีทั้งหินทั้งอะไรก็ทางมันก็ไม่ได้เดินยากมาก แต่ว่าแนะนำรองเท้าก็ต้อง safety หน่อยนะครับ เพราะว่าหินมันค่อนข้างแหลมนะครับ มาถึงยอดแล้วจะบอกว่าคุ้มค่ามากทุกคน ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเองนะครับ ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองว่าวิวข้างบนเนี่ยมันดีจริงๆ ผมว่านะ ถ้าหากว่าเรามาหน้าหนาวหรือว่ามาหน้าฝนเนี่ย ผมว่าวิวน่าจะดีกว่านี้นะ และอากาศมันก็น่าจะดีกว่านี้นะครับทุกคน เพราะว่าจริงๆอ่ะ พวกผมก็ไม่ได้มีแผนที่จะขึ้นเขาแดงเลย เราแค่จะมาพักที่เขาสามร้อยยอดแค่นั้นนะครับ แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันมียอดเขาแดงให้เราเดินไปขึ้นได้นะ เออ ก็ถือว่าโชคดีที่เราได้ถามเจ้าหน้าที่เมื่อคืนนะครับทุกคนว่ามันมียอดให้เราไปปีนไปเดินไปดูวิว จริงๆพวกผมก็ไม่ค่อยมีแผนอะไร ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับอ่ะทุกคนจังหวะนี้ก็คือจังหวะที่ผมกำลังเดินทางไปดอยตาปังจังหวัดชุมพรนะครับทุกคนยอดดอยตาปังเนี่ยคนในชุมพรเขาก็รู้กันว่าทางค่อนข้างที่จะชันมากๆ ซึ่งผมเนี่ยได้ใส่เกียร์ผิดจริงๆมันควรใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ยาวไปใช่ไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ทำผิดพลาดก็คือกดใส่เกียร์สอง
รถเอาขึ้นแล้ว แต่ว่ายังไม่ถึง ต้องไปเอาของก่อนเพราะทิ้งของไว้ข้างทางเฮ้ยชีวิตจะนะ การเดินทาง แม่ง โทรศัพท์ก็หาย รถล้มรถอีก รถล้ม เอ๊ะ ยังไงดี โทรศัพท์สำรองหาย นี่ก็มันล้มอีกก็ไม่จะถึงอยู่แล้วอีกหนึ่งโลสุดท้าย แต่ทางมันโหดจริงทุกคน โอ้ย เกือบแล้ว ไปละ ไปเอาของก่อน แกันนะแม่
ฮะ
กันนะ
แบบนี้ทั้งวันยังได้
สวัสดีปิด Itu itu bakal oleh bakal.
Ingat ni mek nak siap siap.
Jadi ya.
Adik adik.
Vespa dah. Vespa nak bukit, C B R pun nak bukit gak. Weh.
Nu tengok tu.
ครับ
และเข้าสู่วันที่สามบนยอดดอยตาปางนะครับทุกคนเรื่องของเมื่อคืนผมพวกผมก็ได้ลืมมันไปแล้วเพราะว่าด้วยความที่วิวที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันสวยมากๆมันไม่แปลกเลยที่ธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยเรามักจะเข้าถึงได้ยากมากๆนี่และนี่คือเหตุผลที่พวกผมสามารถลืมเรื่องราวเมื่อคืนได้ที่มันแย่ๆ และตอนนี้ก็พวกผมก็กำลังเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้คือเรามาทั้งหมดเจ็ดคนใช่ไหมครับ แล้วก็มีอีกสองคนที่ต้องกลับบ้านไปก่อนเพราะว่าติดธุระส่วนตัวนะครับ ตอนนี้พวกเราก็เหลือแค่ห้าคน ตอนนี้พวกผมก็ได้มาพักที่ภูชมดาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นลานกางแคมป์ที่จะเห็นทะเลข้างล่างนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ คนละ สองร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าเราเอาเต็นท์มาเองนะครับ ซึ่งพวกผมก็ เหนื่อยจากการเดินทางมากๆ เพราะผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากนอนนะครับ แล้วก็ดูวิว ตื่นเช้ามาพวกผมก็มองดูพระอาทิตย์ขึ้น จะบอกว่าวิวสวยมากๆนะครับทุกคน ผมก็ไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะ เออ ด้วยท้องฟ้าด้วยอะไรหลายๆอย่างมันเต็มใจให้พวกผมมากๆ ถือว่าเป็นวิวที่ค่อนข้างดีนะครับ และตอนนี้พวกผมก็กำลังคิดว่าจะเอายังไงต่อดี จะนอนภูเก็ตต่ออีกหนึ่งคืนหรือว่าจะไปพังงา แต่รวมๆพวกผมก็ได้คุยกันแล้วว่า น่าจะนอนภูเก็ตอีกสักคืน แต่ว่าจากห้าคนตอนนี้เหลือสามคนแล้วครับ เพื่อนคนหนึ่งไม่สบายนะครับ ก็เลยต้องให้เพื่อนกลับก่อนกับอีกคนหนึ่ง ตอนนี้พวกผมก็ย้ายมานอนที่อุทยานสิรินาถหาดทรายขาว ตอนนี้พวกผมก็เหลือแค่สามคน และตอนนี้เราก็กำลังจะไปแหลมกระทิงกันนะครับทุกคน จริงๆอ่ะแหลมกระทิงเป็นสิ่งที่พวกผมอยากไปเมื่อวานมากๆ แต่ว่าด้วยความที่เราขับรถไปมันไม่ทันนะครับ ก็เลยอยู่ต่ออีกหนึ่งคืนเพื่อที่จะมาแหลมกระทิงนะครับ
ตอนนี้คือ เหงื่อท่วม ตัวแล้ว ลงมาก็ช้าแล้วนะ หกโมงแล้ว แต่ก็พระอาทิตย์ตก ประมาณหกครึ่ง ก็น่าจะทันไปดูพระอาทิตย์ตกได้ แต่มันก็สวยดีนะ ก็ดี แหลมกระทิง ที่จริงใจ วันนี้เราได้ดู ซันเซ็ตแล้ว เยี่ยมไปเลย เหงื่อท่วม ใส่เสื้อนี้
Morning ครับทุกคน วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ห้าแล้ว ตอนนี้ผมก็ตื่นมาตอนเช้า พร้อมกับน้ำทะเล และสิ่งที่ผมตามหาณตอนนี้ก็คือเครื่องบินที่กำลัง landing ลงมา ฝั่งชายหาด เรียกว่าเป็นวิวที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งน่าจะมีแค่ที่ภูเก็ตเท่านั้นนะครับ ที่จะเห็นเครื่องบินใกล้ๆกับชายหาดแบบนี้นะครับตอนนี้พวกผมก็กำลังเดินทางออกจากภูเก็ตนะครับ กำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดสงขลานะครับ แต่แอบเสียดายไปนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ถ่ายรูปที่จังหวัดสงขลาเลย ผมได้แค่ตั้ง timelapse เท่านั้นครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เช้าวันที่หกนะครับกับ จังหวัดสงขลาผมก็ได้มาผูกเปนอนที่ ชลาทัศน์นะครับเป็นหาดชลาทัศน์แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับต้องขออภัยมากๆผมก็ได้แค่ตั้งวิดีโอตอนเช้าเท่านั้น แต่วิวก็ดีนะครับต้อนรับผมค่อนข้างดีมากๆ แสงเช้าเป็นอะไรที่ผมคิดว่า ดีมากๆนะครับจังหวัดสงขลาหาดชลาทัศน์ ช่วงที่ผมเรียนมหาลัยนะครับ ผมก็มาบ่อยมากๆผมค่อนข้างที่จะคิดถึงหาดนี้มากๆเลยครับถือว่า โชคดีที่ได้มาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าสู่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองแต่ว่าผมก็จะไม่ตรงดิ่งไปถึงบ้านเลยนะครับผมว่าเพราะว่าผมจะไปกางแคมป์ที่บ้านในสวนตอนนี้ผมก็ได้นัดเพื่อนที่จะ มากางแคมป์ด้วยกันก็เพื่อนๆก็ต้อนรับผมอย่างดีผมก็แค่มากางแคมป์แล้วก็มานอนด้วย ตอนนี้ก็สู่เข้าสู่บรรยากาศยามเช้าวันสุดท้ายของการเดินทางนะครับ ผมก็ enjoy มากๆกับทริปนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้กางแคมป์กับเพื่อนสักเท่าไหร่นานๆที่จะมากางแคมป์ด้วยกันนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ทุกๆคนที่ร่วมทางไปกับผมนะครับระหว่างทางมันอาจจะมีพลัดหลงกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างมันก็ถือว่าเป็นสีสันของการเดินทางกับเพื่อนๆนะ ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันไป ไว้โอกาสหน้า ผมจะมาเดินทาง จากกรุงเทพไปเบตงอีกครั้งนะครับซึ่ง อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง ก็รอติดตามดูนะครับ ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ